เหมือนพระอาจารย์ได้ยิน
คนลุกมากเลย
อิทังโน
อีทางโน
ยาตินาง
ยาตีนัง
โหตุ
โหตุ
ถ้าเราถ้าพี่ยุงไม่มาเราก็ไม่รู้จะใครจะมาปลดปล่อยเขานะ ทุกคนตายหมดทุกคน ถือว่าเป็นที่เก็บศพเป็นสุสานแรก แล้วก็เป็นสุสานใจกลางเมืองของคนโคราชในสมัยก่อน
โอ้ นี่คือสุสานแห่งแรกของเมืองโคราชเลยนะครับ
ดวงวิญญาณที่จะไปเกิดได้เนี่ย เขาต้องมาน้อมอนุโมทนา คนเราถ้าไม่มีบุญมันให้ใครไม่ได้นะ
ไอ้คำว่าฝากนี่ก็คือยังมีร่างมีกระดูกอยู่ใช่ไหมครับ
อ่าอย่างมีร่างมีร่างใดที่โปยุงได้ทำพระอาจารย์ได้ทำแล้วก็ทุกคนได้ทำให้ได้รับบุญกุศลทุกๆบุญนะ
ครับ
พระอาจารย์ครับที่นี่คือเป็นดินแดนก็คือเป็น
ต้องไปโทรศัพท์พี่กับพี่ชาได้หน่อยตั้งอยู่
ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
โทรศัพท์สอง
เห็นว่าเป็นสุสานด้วย
มีสุสาน
มีสุสานเก่า
สุสานแรก
สุสานแรก
สุสานแรกของคนโคราช
อ
ขนลุกมาก
สุสานที่ใช้สำหรับเก็บศพที่ไร้ญาติที่ไม่ไม่พบญาติ
ืม
ครับ
มีไอตัวสุสานเนี่ยก่อด้วยอิฐก้อนใหญ่เป็นอิฐมอน
ครับ
แล้วก็ทำเป็นช่องๆสำหรับในการเก็บศพในสมัยก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นในสมัยก่อนถ้าหากมีศพที่ไม่มีญาติมารับก็จะนำศพมาไว้ที่วัดแห่งนี้ ถือว่าเป็นที่เก็บศพเป็นสุสานแรก แล้วก็เป็นสุสานใจกลางเมืองของคนโคราชในสมัยก่อน
โอ้ นี่คือสุสานแห่งแรกของเมืองโคราชเลยนะครับ ที่ยังมีดวงจิตวิญญาณที่ตกค้างอยู่ ถึงแม้จะมีการล้างป่าช้าบำเพ็ญกุศลไปบ้างแล้ว
ใช่
แต่แน่นอนละมันหลายยุคหลายสมัยหลายภพหลายภูมิ หรือแต่ละดวงจิตวิญญาณอาจจะมีกรรมที่แตกต่างกัน อาจจะไปแล้วบ้าง ยังติดค้างอยู่บ้าง ซึ่งพระอาจารย์ก็จะต้องคอยแผ่เมตตาและบำเพ็ญกุศลให้อยู่เสมอ
สวดมนต์พระอาจารย์จะแผ่เมตตาให้ตรงนี้ทุกวัน
สาธุแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้มาบำเพ็ญ
ฝั่งนี้ที่ยังมีฝากไว้อยู่ยังฝาก
คือยังมีร่างมีกระดูกที่ฝากอยู่
อ่ะจุดธูปให้พระอาจารย์
โอ้โห พูดถึงว่า
ขอไฟ
วิญญาณก็น่าเห็นใจนะ
แต่เดิมทีมีต้นโพใหญ่ตรงนี้นะ
อืมเป็นล้มโพล้มไทรอยู่ตรงนี้ด้วย
ต้นโพ
ที่เราเนี่ยชื่อไม่ออก
ครับเข้าใจเข้าใจผมมองว่าคือคือเนี่ย ผมอยากให้มองในอีกแง่มุมหนึ่งของบุญนะ ของแสงบุญ โอ้โห ดูในนี่ดูดูในผมเป็นครั้งแรกเลยที่เข้ามาเห็นอย่างนี้นะครับ
อาจารย์ที่ช่องช่องนี้คือช่องเก็บศพ
ช่องเก็บศพ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
นี่คือช่อง
อืมคือคือเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกภารกิจหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ก็คือการแผ่เมตตาให้ดวงจิตวิญญาณ หรือเราจะเวลาเราไปงานบุญงานพระเราจะเห็นแต่สิ่งสวยงามแต่อย่าลืมว่าความตายมันอยู่ใกล้ตัวเรา แล้วนี่ก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่ามรณานุสตินะครับ เป็นจุดสุดท้ายที่เราจะได้เห็นว่าสุดท้าย คนเราก็เข้าไปอยู่ในกล่องแค่นี้แหละ สุดท้ายมันก็สิ้นสุดแค่นี้
สุดท้าย
แต่จะบุจะไปได้หรือไม่ได้อยู่ที่บุญที่กรรมนะครับ แต่ว่าดวงจิตวิญญาณที่ยังตกค้างเราก็จำเป็นที่ต้องช่วยเหลือปลดปล่อยสา
มีคนยังมาไหว้ มีน้ำแดง มีอะไรอย่างนี้
โอ้โห
ก็ยังมีคนมาไหว้อยู่
เฮ้ยแบบขน ขนลุกมากเลยขนลุกมากเลยผมขนลุกมากเลยนะครับ รู้สึกว่าขนขนลุกจริงๆ
ขอจุดธูปมา
ก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตดวงจิตวิญญาณทุกดวงนะครับ เราไม่ได้มีเจตนาเข้ามาเพื่อรบกวนนะครับ วันนี้นำพาพระมหาต่อเข้ามาเพื่อนำแสงบุญนะครับ มาแผ่เมตตาให้นะครับ แล้วก็เราก็หวังว่าเราจะได้มาสร้างกุศลผลบุญอยู่ที่วัดหลวงพ่อแจ้งนะครับ เนื่องจากโบสถ์หลวงพ่อแจ้งได้เปิดแล้ว
เจริญพร
เราก็หวังว่าบารมีแห่งหลวงพ่อแจ้ง แล้วก็ทุกท่านที่ได้ชมเนี่ยจะได้เข้ามาช่วยสร้างบุญกุศลแล้วก็แผ่บุญกุศลมาให้ดวงจิตวิญญาณที่ตกค้างอยู่ที่นี่ด้วย เดี๋ยวจะขอเรียนเชิญเอ่อเอ่อพระมหาต่อเนี่ยช่วยนะนำพวกเราเนี่ยแผ่เมตตาให้กับสรรพวิญญาณต่างๆ แล้วกันนะครับ
ขอให้เออเอาธูปมาเนาะเราจะได้จุดธูปเราจะได้
อ๋อ จุดธูปมาจุดธูปมา
อธิษฐาน อือหือ
รู้แบบว่า
คือเห็นได้เลยว่า
คือพลังงานที่แบบตกค้างอยู่มีจริงๆ
ใช่วิญญาณที่เขายังอยู่
เขารับรู้จริง ๆ
ใช่เอามาเลย
เดินเอาทูบมาเลยเนาะไม่เป็นไรเดิน
เอาเลยเอาเดิน
เดินเข้ามาในได้ได้เลย
เดินเข้ามาได้เลยลูกไม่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 ต้องนับเลยลูกไม่ต้องนับส่งให้เลย
แต่ คนที่ดูอยู่ไม่ต้องกลัวนะ เชื่อผมอย่างนะ สุภาษิตโบราณครูบาอาจารย์สอน คนดีผีคุ้ม
อ่า ถูกต้อง
วันนี้ใครดูอยู่นะ ขอขอให้ผีคุ้ม
ผีคุ้ม
ขอให้เห็นเนี่ย ให้เห็นเลขเห็นอะไรแล้วก็ไปมีโชคมีลาภก็แล้วกัน
อ่ะเราจะแผ่เมตตานะ
ครับ
ตั้งจิตตั้งใจยกจิตของเราให้สูงบุญที่เราได้ทำบารมีหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทบารมีหลวงปู่แจ้ง วัดแจ้งในทุก ๆ บารมีที่เราได้ไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์บารมีท่านเจ้าคุณต้อม วัดท่าสะแบงบารมีหลวงปู่เวิร์นบารมีหลวงพ่อสุริยันบารมีท่านเจ้าคุณวราบารมี ทุก ๆ บารมีขอจงได้มาเป็นบารมีรวมกำลังเพื่อที่จะหนุนดวงวิญญาณให้ได้พูดไปเกิด ขอจงตั้งจิตตั้งใจกล่าวคำอธิษฐานพร้อมพระอาจารย์นะ อิทังโน
อิทังโน
ยาตินัง
ยาตีนัง
โหตุ
โหตุ
สุขิตา
สุขิตา
โหตุ
โหตุ
ยาตโย
ยาตโย
ข้าพระเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศ
ขออุทิศ
บุญกุศล
บุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยบำเพ็ญมา
ได้เคยบำเพ็ญมา
ตั้งแต่อดีตชาติ
ตั้งแต่อดีตชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
และอนาคต
และอนาคต
ขออุทิศให้
ขออุทิศให้
ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
ทุกทุกดวงวิญญาณ
ทุกทุกดวงวิญญาณ
ตายเก่าก็ดี
กายเก่าก็ดี
ตายใหม่ก็ดี
กายใหม่ก็ดี
ดวงวิญญาณเด็กก็ดี
ดวงวิญญาณเด็กก็ดี
ขอจงได้รับ
ขอจงได้รับ
ส่วนบุญกุศล
ส่วนบุญกุศล
ขอให้ได้
ขอให้ได้
ไปผุดไปเกิด
ไปผุดไปเกิด
ดวงวิญญาณใด
ดวงวิญญาณใด
หากตกค้าง
หากตกค้าง
ถูกจองจำ
ถูกจองจำ
ถูกขัง
ถูกขัง
ไว้ณที่แห่งนี้
ไว้หน้าที่แห่งนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศบุญ
ขออุทิศบุญ
ยกบุญให้
ยกบุญให้
ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
ขอดวงวิญญาณ
ขอดวงวิญญาณ
จงอนุโมทนา
จงอนุโมทนา
และรับรู้
และรับรู้
รับบุญกุศล
รับบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้แผ่เมตตา
ได้แผ่เมตตา
อุทิศให้
อุทิศให้
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอจงได้
ขอจงได้
ไปผุดไปเกิด
ไปบุตรไปเกิด
ในสัมปรายภพ
ในสัมปรายภพ
ภายภพที่ดี
ไปภพที่ดี
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
ขอจงรักษา
ขอจงรักษา
ตัวตน
ตัวตน
ให้รอดพ้น
ให้รอดพ้น
หากดวงวิญญาณใด
หากดวงวิญญาณใด
มีทุกข์
มีทุกข์
ขอให้พ้น
ขอให้พ้น
จากทุกข์
จากทุกข์
หากดวงวิญญาณใด
หากดวงวิญญาณใด
มีความสุข
มีความสุข
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ทุกทุกดวงวิญญาณ
ทุกทุกดวงวิญญาณ
ด้วยเท
ด้วยเถิน
ิน อ่าทีนี้เอาไปปักทีละหลุมเลย
โอ้ ทีละหลุมเลยหลุมละดอกเลย
อ่ะ ไปหลุมละดอกเลยโอ้ยุงไปฝั่งนู้นเลย
รับแสงอ๋อพายุมาโห
ได้ครับอาจารย์
อ้าวเราบอกว่าขอยกบุญให้นะ
โอ้ย
ไปคนละบน
อืม
อืม
อ่าเนไป้ตามไปตามวิธีป่าของอาจารย์
โอ ครับ เดี๋ยวเดินเดินตามพระอาจารย์ครับ
อ่ะปักเลยปักเลย
โอเค
ปักเลยนำหน้าพระอาจารย์ได้เลยอ่ะ
เอา
ปักได้เลยวางได้เลย
สัพพวิญญาณทั้งหลาย จงมารับแสงบุญกุศล ที่ครูบาอาจารย์ทุกท่านได้สร้างในบวรพระพุทธศาสนา อีกทั้งผลบุญ แสงบุญที่ผู้ชมทางบ้านส่งมา ขอให้ถึงดวงจิตวิญญาณทุกท่าน ถ้าท่านอยู่ที่ทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านอยู่ที่สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ได้รับแสงธรรมอันนี้จากพระอาจารย์ต่อด้วย จากครูบาอาจารย์ด้วย
ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่า
โอ้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เข้ามา โอ้โห มรณานุสติเนาะมรณานุสติ
เราตายทุกคนนะ
ตายทุกคนอาจารย์
เพราะฉะนั้นเราเกิดมา
อืม
เราเพื่อสร้างความดีนะ
ควรจะ
เราเกิดมาเพื่อสร้างสร้างสิ่งที่ดีไว้ในโลกมนุษย์นี้
เนี่ย สร้างบ้านหลังใหญ่โตสร้างรถคันโออาสุดท้าย
นี่แหละ
บ้านหลังสุดท้าย
หลังสุดท้ายของเรา
ได้คติธรรมเลยครับ วันนี้ ได้คติธรรมเตือนใจเลย
ถ้ามองถ้ามองไปนี้จะเห็นสระน้ำนะ
จริงพระอาจารย์ได้ได้เตือนสติเรา
เตือนสติเรา
ใช่
ได้เตือนสติเรา
ว่า อืมบางทีเราเพลินอะ
ใช่ครับ
เรา
หาเงินจนเพลินอะ
สนุกใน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 
รรูปรสกลิ่นเสียง
อ่า รูปรถกลิ่นเสียงแล้วไปฝั่งนู้นด้วยพี่ยง สุด
ดีครับ
โอ้โห
ถ้าเราถ้าพี่ยุงไม่มาเราก็ไม่รู้จะใครจะมาปลดปล่อยเขานะ
อืม
เออมาปลดปล่อยมา
ยุงมีบุญที่ได้
อืม
มีแสงบุญ
ที่มาโดยที่ไม่ได้นัดหมาย
ผมบอกเขาเสมอว่าเขามีแสงบุญเขาเลยมีวิญญาณเกาะเขาตลอดเขาจะเวลาเขาไปนอนคนเดียวโรงแรมเขาจะ
ใช่ ใช่ อืม
มีอะไรที่แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตลอดมาทักมาทายเขาตลอด
อ่า
ล่าสุดเป็นสี
อ่า เหมือนพระอาจารย์ได้ยิน
เนี่ยเขาจะมีมาขอส่วนบุญตลอดเพราะเห็นว่าโปรยุงไปวัดไปทำบุญกับพระไปอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม เอาละมีเลขกำกับทุกอันนะใครตาดีก็ขอให้ได้แล้วกันนะผีช่วยคุ้มกันแล้วกัน คนดีผีคุ้มนะ
ถือว่าเรามา
อืม
เนาะเรามาแผ่บารมีแผ่ส่วนกุศลให้เขาเนาะ
ใช่ บุญบุญที่โปยุงทำไง
ใช่
ครับ
บุญที่โปยุงไปช่วยเหลือวัดต่างๆ
ครับ
บุญที่โปยุงมาช่วย
ไปถ ถวายการครูบาอาจารย์
ถวายงานครูบาอาจารย์เนี่ยมันเป็นบุญนะ
ครับ
ปัจจัยที่เราได้สร้างวัดสร้างวาสร้างใด ๆ เนี่ย พอมันเกิดบุญแล้วเนี่ย คนเราถ้าไม่มีบุญมันให้ใครไม่ได้นะ
รถพยาบาลเขาก็ไปถวาย
ใช่ไหมอ่ารถพยาบาลก็ให้เขา
อืม
นี่แหละคือบุญ พอเรามีบุญแล้วเราทำไงทีนี้
เราได้จากหลวงปู่ศิลาก็รู้จักหลวงปู่ศิลาก็เพราะเขา
นะเห็นไหมเราก็มาแผ่ให้เขา แผ่ให้ดวงวิญญาณ
อืม
เราไม่รู้หรอกว่าดวงวิญญาณที่เกิดขึ้นตรงนี้ ที่อยู่ในสมัยก่อนมีทุกช่องมีทุกหลุมที่ถูกเก็บเอาไว้
ตอนนี้ปิตินะ
อืม
ปิตินะ รู้สึกปิติ
ครับ
เหมือนเขาได้รับแล้วเขาส่งอะไรมาให้เราบางอย่างว่าเขาขอบคุณอะ
ขอบคุณที่เรามาแผ่เมตตาให้เขา
ปิตินะ
พระอาจารย์จึงจึงจึงเคยคิดอยู่ว่าอยากจะจัดทำบุญใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวขอให้พัฒนาวัดไปได้ให้ดีงดงามก่อนว่าพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่วัด
ครับ
สุสานวัด
อือฮึ
นะก่อนที่จะทำอะไรก็ก็อยากจะทำบุญให้เขาให้ให้ให้ดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณได้รับ
เห็นด้วยครับ
นะ
แต่จริงๆเหมาะกับการที่จะพัฒนาเป็นถ้าไม่ได้เก็บศพแล้วนะ ในความคิดผมนะ เหมาะที่จะทำไว้เป็น
ห้องกรรมฐาน
ถูกต้องกำห้องกรรมฐานเพื่อให้ระลึกมรณานุสติแล้วได้ฝึกจิต
จริงๆ ทุกเป็นสี่ห้องรวมกัน <laughs> แล้วก็เป็นหนึ่งแล้วให้ไปนั่งไว้สำหรับนั่งกรรมฐาน
ก็แล้วแต่เราอาจจะใช้ตรงกลางนี้เป็นให้บูรณะให้ดี แค่เห็นร่องรอยว่า เนี่ย ได้พิจารณาว่า อืม คนเรามันก็ประมาณนี้
แค่นี้ ทุกคน
ครับ
จะรวยหมื่นล้านแสนล้านพันล้าน จะยากจนเป็นยาจกขอทาน ทุกคน
เอา
ตายหมดทุกคน
เอาไปได้แต่บุญจริง
เพราะฉะนั้นเราเกิดมาในโลกนี้จำเอาไว้เถอะ เราเกิดมาเพื่อสร้างบุญสร้างบารมี
ครับ
เราเกิดมาเพื่อที่จะสร้างความดีไว้ในประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ
เรามาวันนี้เราทำอะไรไว้ให้ประเทศชาติบ้านเมืองได้ยัง
ครับ
เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึงบอกกับลูกศิษย์ทุกคนเสมอว่า
ๆ ครับ
เราทำไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน แต่เราหวังที่จะเกิดการพัฒนา
ครับ
เราทำในวันนี้เราไม่ต้องการให้ใครมายกย่องเราว่าดี แต่เราทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ ลงทุนในธุรกิจยังมีขาดทุนกำไร
เจริญพร
แต่ลงทุนในแผ่นดินฝากไว้ให้ลูกหลาน ลงทุนในกิจการพุทธศาสนา ยังไงก็ติดดวงจิตวิญญาณไปทุกภพทุกชาติถูกไหมครับ
บุญเป็นเงาไงบุญเป็นเงาเฝ้าหลัง
สาธุ
ครับ
เพราะฉะนั้นบุญไม่ทิ้งเรา แต่เราทิ้งบุญ
อืม
เพราะฉะนั้นเราไม่รู้หรอกว่า ดวงวิญญาณใดทำบุญมามากมาน้อย บางคนเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง แต่อย่าลืมว่าคนเรามาเกิดได้เพราะบุญ
ครับ
คนเรามาเจอกันได้เพราะบุญ คนเราจากกันได้ก็เพราะบุญบุญเหมือนกัน วันนี้เรามาแผ่เมตตา เรามาอุทิศบุญเรามายกบุญให้เขา พระอาจารย์เชื่อว่าดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้อง มันไม่มีดวงวิญญาณไหนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรานะ
ครับ
เราเคยเวียนว่ายตายเกิดมานับหมื่นชาติหมื่นครั้งหมื่นแสนเรานับไม่ได้หรอก
สามร้อยกว่าปีเราอาจจะเคยมาทำอะไรไว้ที่นี่บ้างก็ได้
อ่า หรือเราอาจจะเคยมาอยู่ที่นี่
ใช่ใช่ครับอาจจะมีบุญ
ในอดีต
หลวงพ่อแจ้งถึงเรียกเราหลวงพ่อแจ้งถึงเรียกเรามาวันนี้
เราจึงได้มาวันนี้ จึงเรียกให้มาตรงนี้ก่อน
ครับ
นะอนุโมทนา
จึงเรียกให้มาตรงนี้ก่อน
เจริญพร
อืม แล้วทำไมมาหยุดตรงเลขนี้ครับเนี่ยเหมือนตรงเสียนอนุมานอีกแล้ว โจ๊กโจ๊กอันนี้โจ๊กนะฮะโจ๊กฮ่า
อ่ะอ่ะไป
โอเคเป็นการ
ถือว่าได้บุญนะถือว่าได้บุญดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณให้ ให้อนุโมทนาบุญนะ
ระวังหลังลูก
วันนี้พี่โปยุงมาได้อุทิศบุญนะขอให้ควันทูบเนี่ย
ครับ
ส่งไปถึงดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณ
ครับ เราไม่ใช่รายการล่าท้าผีนะครับ ตอนนี้คือเรามาแผ่เมตตาช่วยผี
แผ่เมตตา
ครับเอาเผยแผ่เมตตาเนอะ
เออมามาแผ่เมตตา
นี่ฝั่งนี้เป็นสระน้ำไง ตรงนี้คือสระน้ำ
โอ้ที่หลวงปู่ท่านบอกไว้
คือนี่คือสระน้ำสระน้ำอยู่หน้าต้นโพต้นนี้ ต้นโพใหญ่เป็นสระน้ำ
สระน้ำ หลายคนไม่รู้
ใช่ ไม่รู้
ครับ
ไม่รู้ แต่ว่าถ้าไปตอนนี้คงไม่เห็นแล้วนะเพราะมันมืดละเป็น
ครับ
อ่า
สระน้ำเป็นสระน้ำที่ก่ออิฐถือปูน
ไอ้คำว่าฝากนี่ก็คือยังมีร่างมีกระดูกอยู่ใช่ไหมครับ
อ่ายังมีร่างยังมีร่างมีฝากไว้อยู่
โอ้โห รับผลบุญไปด้วยเด้อ
มีฝากให้รับผลบุญทุกๆคนใดที่โปยุงได้ทำพระอาจารย์ได้ทำแล้วก็ทุกคนได้ทำให้ได้รับบุญกุศลทุก
ครับ
ๆ บุญนะคนทางบ้านบางคนเขาอาจจะเห็นอะไรที่ที่เราไม่เห็น
บางคนก็จะรู้สึก
บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเห็นเหมือนมี
อืม
วิญญาณโผล่ออกมาหรือ หรืออะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาก็จะรู้สึกเห็นได้
ครับ บางคนก็อาจจะไม่รู้สึกก็แล้วแต่อ่า
บางคนก็อาจจะไม่รู้สึก
อาจจะมองเฉย
อาจจะมองเอ๊ะเป็นสุสานล้างเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าลืมว่าจิตกับกายเมื่อมันตายมันแยกจากกันนะ
ๆ ครับครับ
ครับ
อืม ครับ
จิตกับกายมันแยกออกจากกันเพราะอะไร เพราะจิตมันไม่ไปอยู่กับกายที่มันเสื่อมสภาพหรอก
ครับ
เพราะฉะนั้นจิตบางจิตมันยังผูกพันอยู่
อ่า
พอผูกพันแล้วเนี่ยจิตมันไม่ไปเกิด เพราะงั้นมันก็ต้องการบุญที่จะต้องไปปลดปล่อย
อืม
ให้เขาอนุโมทนา เพราะงั้นดวงวิญญาณที่จะไปเกิดได้เนี่ย เขาต้องมาน้อมอนุโมทนากับเรา
ครับ
อืม
นะเพราะงั้นวันนี้อาจจะมีดวงวิญญาณนับร้อยที่ได้ไปเกิด ก็ถือว่าเป็นบุญของเรา
สาธ
อืม
สาธุครับอาจารย์
ุ